ทีนี้พอพอมาเป็นชื่อปริมาณ ปริมาณ ที่เราใช้ในสายส่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ มันมีทั้งระบบ เอส ไอ และก็ระบบ อี เอส ยู นะครับ ก็คือ อันนี้อาจารย์จะยกมาเฉพาะไอ้ปริมาณที่เราใช้ประจำประจำครับ ก็คือใช้บ่อยๆแหละในทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นความยาวเนี่ย เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะคิด พื้นฐานเลยแล้วก็เป็นเมตรนะครับ ถ้าอันนั้นก็คือหนึ่งเมตรก็ก็คือสิบยกกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นแหละครับ ถ้าเป็นมวลเนี่ยเราก็จะคิดเป็นแบบกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมก็คือมี หนึ่งพัน กรัมก็คือสิบยกกำลังสามกรัม แล้วก็เวลาส่วนใหญ่พื้นฐานเราก็จะคิดที่หน่วยวินาที second แล้วหนึ่ง ก็คือเราถ้าเป็นแรงก็จะเป็นนิวตัน หรือสิบยกกำลังห้าไดนะ ถ้าเป็นแรงดันก็จะคิดเป็นปาสคาลนะปาสคาลก็คือสิบไดต่อตารางเซนติเมตรนะ ส่วนพลังงานถ้าถ้าระบบ เอส ไอ เราก็ใช้คำว่าจูลหรือสิบยกกำลังเจ็ดเอิร์กนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่เราคุ้นเนี่ยเราจะคุ้น เอส ไอ มากกว่า มากกว่า อี เอส ยู แต่ก็เออก็รู้มันไว้ละก็เออเนี่ย ถ้าเป็นจูลเนี่ยมัน ก็คือหนึ่งจูลมีก็ประมาณสิบยกกำลังเจ็ดเอิร์กละกันครับทีนี้กำลังงานส่วนใหญ่ที่เราก็จะเป็นวัตต์ ส่วนใหญ่เราจะพูดเป็นวัตต์เนาะ เราคุ้น เอส ไอ มากกว่าก็คือ ก็คือสิบยกกำลังเจ็ดเอิร์กต่อวินาทีครับประจุครับ ที่เราเรียนในวิชาทฤษฎีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเราก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าคูลอมนะคูลอมก็คือสิบสามคูณสิบกำลังเก้านะ หรือโวลต์ครับ ถ้าเป็นความต่างศักย์ไฟฟ้าครับเราก็จะใช้ ระบบ เอส ไอ ก็คือหน่วยเป็นโวลต์ครับ ก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นความเข้มของสนามไฟฟ้านะครับ เราก็จะใช้คำว่าโวลต์ per เมตรครับ หรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณสิบยกกำลังสี่ ฝักฟลักไฟฟ้าก็คือเราใช้คำว่าคูลอมครับก็คือ ในส่วนใหญ่เราจะใช้ระบบ เอส ไอ ครับก็จะเป็นคูลอมก็คือสิบสองพายคูณสิบกำลังเก้า แล้วก็ความหนาแน่นของฟลักฟลักไฟฟ้าก็คือคูลอมต่อตารางเมตรครับ ก็คือสิบสองพายคูณสิบกำลังห้าแล้วก็ polarization ก็คือคูลอมต่อตารางเมตรเหมือนกันสามคูณสิบกำลังห้า แล้วก็แอมแปร์กระแสไฟฟ้าก็คือสามคูณสิบกำลังเก้า แล้วก็ซีเมนส์ ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็นแอมแปร์นะครับถ้าเป็น polarization ก็ใช้คำว่าคูลอมต่อตารางเมตรนะถ้าความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าก็จะเป็นคูลอมต่อตารางเมตรเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสภาพนำไฟฟ้าเนี่ยก็คือเราจะใช้คำว่าซีเมนส์ต่อเมตรครับ ถ้าเป็นความต้านทานไฟฟ้านะครับเราก็ใช้คำว่าโอห์ม ถ้าเป็นความนำไฟฟ้าเราใช้คำว่าซีเมนส์ซีเมนส์ ถ้าความจุไฟฟ้านะครับหน่วยของมันก็จะเป็นฟารัด ถ้าฟลักซ์แม่เหล็กก็จะเป็นเวเบอร์ แล้วถ้าเป็นความหนาแน่นของฟลักซ์แม่เหล็กก็จะเป็นเทสลา แล้วถ้าเป็นความเข้มของฟลักซ์แม่เหล็กก็จะเป็นแอมแปร์ per เมตรหรือว่าแอมแปร์ต่อเมตรนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นแรงเคลื่อนแม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็นแอมแปร์ถ้าเป็น magnetization ก็จะเป็นแอมแปร์ต่อเมตร แล้วถ้าเป็นความเหนี่ยวนำแม่เหล็กใช้คำว่าเฮนรี่ แล้วถ้าเป็นค่าความต้านทานแม่เหล็ก ก็จะเป็นแอมแปร์ต่อเวเบอร์นะครับ อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นจำคร่าวๆไว้นะครับเดี๋ยววันหลัง เวลาพูดถึงก็จะได้ไม่งงอันนี้เป็นหน่วยของอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ค่าพื้นฐานค่าคงที่บ่อยๆที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับก็จะเป็น ในทางทฤษฎีสายส่งสัญญาณและพารามิเตอร์พื้นฐานที่สำคัญ ที่ใช้ในการคำนวณก็จะเป็น ถ้าเป็นปริมาณทางไฟฟ้า ถ้าก็เป็นกระแสเนี่ยเราก็จะใช้ไม่ตัว I ตัว I ใหญ่ก็ตัว I เล็กครับหน่วยมันก็จะเป็นแอมแปร์ถ้าเป็นประจุไฟฟ้าเราก็จะใช้ตัว Q ใหญ่หรือ Q เล็กหน่วยก็จะเป็นคูลอมป์ ถ้าเป็นเวลาก็ใช้ตัว T ใหญ่ก็เป็น หน่วยก็คือ S เป็นวินาทีถ้าเป็นแรงก็คือตัว F ใหญ่ ส่วนหน่วยก็คือจะเป็นนิวตันครับ